แต่ลุงก็ยังได้รับรางวัลระดับโลก ทั้งที่มีปัญหามากมายเพราะฝนตกไม่เป็นที่ ไม่ตกในพื้นที่แห้งแล้ง แต่ดันไปตกในที่น้ำท่วม เจ้าหน้าที่ชลประทาน จะพูดมาก ก็ไม่ได้ เคยมีเจ้าหน้าที่ ชนหนึ่งเสนอความเห็นว่าเขื่อนของลุงไม่ได้ผลไม่คุ้มค่า ก็โดนย้ายไปเสี่ยงตายที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แม่ผัว ลูกเจ๊ก กับลูกสะใภ้ผู้ดี ป้ากับคุณย่าสังวรมักจะไม่ค่อยชอบหน้ากันนัก ต่อหน้าคนอื่นก็จะปั้นหน้าทำดีต่อกัน สมัยที่ย่ายังอยู่ ป้าชอบเอาแม่ผัวมานินทากับคนรับใช้ใกล้ชิดอยู่เป็นประจำว่า สแลกเชื้อเถาเหล่ากอของย่าสังวรเป็นแค่เจ๊กข้างถนน พ่อของย่าสังวรเคยขายน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกแล้วก็เคยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวแถวท่าช้าง แม่ก็เป็นแค่คนเก็บเอาของเก่ามาขายไร้รสนิยม แถมพี่น้องย่าก็ไม่รู้จักทำมาหากิน วันๆเอาแต่เกาะคนอื่นกิน ชอบแบมือขอ ไม่รู้จะพึ่งตัวเอง แถมยังมีเพื่อนสนิทร่วมชั้นเรียนพยาบาลชื่อคุณเนื่องซึ่งเป็นคนที่ช่วยทำลายหลักฐาน ตอนที่อานานลูกชายคนโตของย่าโดนยิงตาย ทั้งที่คุณเนื่องเคยช่วยเลี้ยงหญิงใหญ่จูลี่เมื่อตอนเป็นเด็ก ก็ไม่ไว้โดนป้านินทาว่างานการก็ไม่รู้จักทำ ดีแต่ร้องเพลงเต้นรำไปวันๆป้ามักมีปากมีเสียงกับแม่สามีอยู่เป็นประจำคำที่ป้ามักใช้เรียกคุณย่าสังวรลับหลังก็คือ ใหญ่หูตึง เพราะย่าสังวรแก่แล้ว จึงฟังอะไรไม่ค่อยได้ยิน เล่ากันว่า ลุงสมชายมีเรื่องที่เสียใจมากที่สุดอยู่3เรื่องคือ เรื่องที่หนึ่งตอนที่ลุงยังเด็ก หลังจากที่พ่อเสียได้ไม่กี่ปี ลุงก็ต้องมาอยู่กับย่าที่ต่างแดน ตอนนั้นย่าสังวรมีแผนจะแต่งงานใหม่กับฝรั่ง ก่อนหน้านี้ก็สนิทสนมกับฟรานซิสบีแซที่ปรึกษากฎหมายอเมริกัน ลุงไม่ อยากให้ย่าย้ายไปอยู่กับฝรั่งคนนั้น และต้องไปอยู่บ้านหลังเล็กๆที่ลุงไม่ชอบเลย ตอนหลังคุณย่ายังมีคนรักเป็นฝรั่งหลายคน ส่วนกัญญาพี่สาวลุง ก็มีสามีหลายครั้งหลายหนไม่แพ้กัน เรื่องที่สองตอนที่ลุงเมาแล้วขับรถ พี่สาวโกรธ ในอารามสามีคนแรกของเธอที่ไปร่วมซิ่งรถกับลุง ทำให้ลุงบาดเจ็บสาหัสเสียตาข้างขวา และกัญญาก็แยกทางไปอยู่กับสามีฝรั่งและต่อมาลุงก็สนับสนุนให้พี่สาว ได้แต่งงานกับเจ้าวรานนทวัฒน์ผู้มีชาติตระกูลสูง และมีฐานะดีคนหนึ่งซึ่งต่อมาก็ต้องแยกทางกัน เรื่องที่สามกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่พี่ชายคนเดียวซึ่งเป็นถึงท่านประธานใหญ่ ถูกยิงเสียชีวิต ในห้องนอน ที่ลุงได้เดินเข้าไปก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นไม่กี่นาที5 มีนาคม 2553 คืนนั้นลุงได้เปิดใจพูดคุยกับเสี่ยอู ขอให้เสี่ยไม่ต้องกังวล ตัวลุงเองก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะจากไป ลุงรู้ดีว่าการเจ็บป่วยคราวนี้มันร้ายแรง และมีผลกระทบต่อลุงมาก โรงหมอศรีหราชเป็นสถานที่อยู่อาศัยที่เหมาะที่สุด สำหรับผู้บัญชาการรบที่ต้องนั่งรถเข็นอย่างลุง แถมมีคนมาลงชื่ออวยพร เอาเงินเอาของมาให้ ได้ทั้งบารมีได้ทั้งความเห็นใจ สะดวกสบายไปทุกอย่าง ได้ทั้งการเมืองการประชาสัมพันธ์ ในด้านความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บก็น่าจะสบายใจได้มากเพราะมีหมอฝีมือเยี่ยม ผลัดกันนอนเฝ้าตลอดเวลา พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดอย่างครบครัน เรื่องที่ใครจะคิดร้ายก็คงจะยาก เพราะลุงอยู่ถึงชั้น16มีทั้งหมอพยาบาล และคนไข้ห้อมล้อมเป็นเกราะกำบังอย่างดี ใครจะเอาระเบิด M79 หรือเครื่องยิงจรวด RPG มายิงถล่มก็คงยาก ไม่เหมือนตอนอยู่บ้านหลังใหญ่ที่มีแค่ 2-3 ชั้น ถนนล้อมรอบสี่ด้าน เป็นเป้าเด่นถูกถล่มง่าย และยังเป็นการถือเคล็ดตัดไม้ข่มนามตามที่หมอดูแนะให้ลุงมาอยู่ทางฝั่งธนบุรี ซึ่งพระเจ้าตากสิน เคยถูกนายทองด้วนปู่ทวดของลุงสมชายหักหลัง และกำจัดกวาดล้างก่อนย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่บางกอก สภาพร่างกายของลุงตอนนี้แย่มากเพราะเดินไม่ได้ และทรงตัวลำบาก ลุงรู้ตัวดีว่าต่อจากนี้ไปลุงต้องต่อสู้กับอะไร งานนี้ไม่มีใครช่วยลุงได้ อนาคตของครอบครัวและบริวาร อยู่ที่ลุงเพียงคนเดียว ที่จะเป็นหลักยึด ทั้งด้านอำนาจและบารมี แม้ลุงจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้คนสำคัญมาได้โดยตลอด ตั้งแต่ในปรีดี จนถึงรักษิณ แต่ลุงไม่สามารถ เอาชนะโรคพาร์กินสันได้ เพราะมันจะทำลายเซลล์สมอง และ ทำให้การทำงานของสมองลดลง ยิ่งนานวัน ลุงจะช่วยตัวเองได้น้อยลง และต้องพึ่งคนอื่นมากขึ้น แต่ลุงต้องรักษาภาพให้ดีอยู่เสมอคือเป็นคนสูงอายุที่ป่วยน่าสงสาร แต่ก็แข็งแรงทำงานได้ สั่งสอนอบรมคนได้ เป็นศูนย์รวมจิตใจคุ้มหัวให้ราษฎรผู้ต่ำต้อยที่ไม่เอาไหนต่อไป และคงยังอยู่ได้อีกหลายปี เพราะมีหมอที่ดีที่สุดของประเทศ คอยผลัดเปลี่ยนดูแลใกล้ชิดชนิดนอนเฝ้ากันไม่ห่างตลอดเวลาทีเดียว ส่วนป้าสมจิตก็คงต้องการให้ลุงได้พัก อยากให้ลุงยกตำแหน่งให้คนอื่นรักษาการแทน ซึ่งก็น่าจะหมายถึงตัวป้านั่นเองที่ใฝ่ฝันจะได้เป็นพระศรีสุริโยไทย ป้าไม่อยากปล่อยให้เสี่ยอูลูกชายนั่งเก้าอี้ใหญ่ เพราะป้าไม่เคยเห็นเสี่ยอยู่ในสายตามานานแล้ว ส่วนเรื่องที่ว่าลุงต้องการให้เสี่ยอูเรียกในอ้วนลูกชายคนโตของสุธิดาให้กลับมา และให้เสี่ยช่วยดูแลลูกชายทั้งสี่คนของสุธิดา ก็คงไม่จริง เพราะเสี่ยเคยบอกกับคนสนิทว่าลุงเป็นคนสั่งให้เล่นงานสุธิดาและครอบครัว และห้ามผู้ใดยื่นมือเข้าช่วยเหลือโดยเด็ดขาด เพราะลุงเชื่อว่าในอ้วนเป็นลูกของดาราพระเอกหนังที่ชื่อพุงโยทองปน ที่ผ่านมาลุงมีโอกาสหลายครั้งที่จะช่วยเหลือแต่ลุงก็ไม่เคยเอาเป็นธุระเลย ร้อยวันพันปีลุงไม่เคยเรียกหาหลานอ้วนคนนี้แม้แต่สักครั้งเดียวทั้งทั้งที่ลุงก็รู้ความเป็นไปโดยตลอด เพราะลุงเป็นคนที่ผูกใจเจ็บไม่ค่อยลืมอะไรง่ายๆแม้แต่หญิงเล็กจูลี่ลูกสาวคนโตที่ลุงเคยรักมากที่สุด เรียกว่ารักมากกว่าหญิงกลางหลายเท่า ลุงอุตส่าห์ส่งเสียให้ไปเรียนถึงอเมริกา แต่ดันไปมีสามี ที่สำคัญไปท้อง แล้วมีลูกกลับมาอีก ทำให้ลุงช้ำใจอย่างหนัก หันมากินเหล้าแทนน้ำเปล่าสูบซิก้าไม่ต่ำกว่าวันละ10 มวน เพราะลุงแค้นใจมากไม่ยอมรับกลับสู่วงตระกูลง่ายๆ จนหญิงใหญ่ต้องพาลูกๆมากราบมาขอหลายครั้งหลายหน จึงได้คืนสถานภาพเดิม ในเมื่อลุงเชื่อว่าในอ้วนเป็นลูกของพระเอกหนังคนหนึ่งไม่ใช่หลานแท้ๆของตนแล้ว ลุงจะไปรักไปเรียกหาในอ้วนได้อย่างไร16 มีนาคม 2553 ช่วงนี้ที่บ้านใหญ่ของลุงมีการเกณฑ์เอาพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงมาทำพิธีแก้ดวงชะตา ต่ออายุให้ครอบครัว ให้ทายาทได้สืบต่อเจตนารมณ์ของลุงต่อไป หมอดูได้เคยแนะนำให้ครอบครัวของลุงทำการกุศลตั้งมูลนิธิเพื่อคนอนาถาทุกข์ยาก เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ถ้าสมาชิกคนใดในครอบครัวป่วยเป็นโรคอะไรก็ให้ตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านั้น เช่นหญิงเล็กไปเปิดโรงพยาบาล ใช้เงินงบประมาณกว่า 1,200 ล้าน แล้วให้หมอที่เป็นสามีคนที่สองไปเป็นผู้อำนวยการ เพื่อวิจัยและรักษาโรคมะเร็งและโรคลมชัก พอสร้างเสร็จ บางส่วนยังไม่เปิดให้คนทั่วไปใช้บริการเพื่อรอให้หญิงเล็ก เป็นผู้ใช้บริการคนแรก เพราะเชื่อว่าจะเป็นบุญกุศลให้หญิงเล็กหายจากโรคที่เธอเป็นอยู่ ซึ่งถือเป็นความลับเพราะเกรงว่าจะเสื่อมเสียเกียรติ ปังปอนก็มี มูลนิธิ โรคเด็กชัก และโรคเด็กพัฒนาการผิดปกติ โสภาวลีก็มีโครงการช่วยคนติดเอดส์ เพราะตอนที่เธออยู่กับเสี่ยอูเสี่ยเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆหลายคนเป็นดาราสาวสวย ที่ท่านยุ้ยผู้กำกับหนังระดับสูงใส่พานมาให้ และเสี่ยก็ไม่ชอบใช้ถุงยางอนามัย8 พฤษภาคม 2553 วันฉลองพิธีรับตำแหน่งของลุง 5 พฤษภาคม เป็นวันที่สำคัญมากสำหรับคนในครอบครัวของลุงและเป็นวันที่ทุกคนจะต้องมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน หญิงใหญ่จูลี่ แสดงอาการรักลุงมากเป็นพิเศษในช่วงที่เธอต้องการกลับสู่สถานะเดิม เธอต้องใช้ความพยายามอยู่ถึง3 ปีหลังจากหย่าขาดจากสามีอเมริกัน จนลุงใจอ่อนยอมรับกลับวงตระกูล ขณะที่เสี่ยก็ต้องมางานทุกปี ลุงเคยสัญญากับเสี่ยว่าจะมอบคทาทองคำให้เสี่ย เมื่อลุงครบแซยิดวันเกิดปีที่60แต่ลุงก็ไม่ยอมยกตำแหน่งให้เสี่ยจนเวลาล่วงเลยมากว่า20 ปีแล้ว แต่ยังสั่งให้เสี่ยเลิกกับรัศมีจันทร์เพราะลุงเห็นว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี โรคร้ายที่เสี่ยเป็นมาหลายปีก็มีอาการชัดเจนขึ้น ถึงแม้ว่าจะลองรักษามาหมดทุกวิธีทั้งกินยาเปลี่ยนถ่ายเลือดที่เยอรมัน เป็นอาสาสมัครทดลองใช้วัคซีน แต่ดูเหมือนว่าเชื้อโรคไม่ลดลงแต่กลับเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทายาทคือปังปอนที่เสี่ยคาดหวังไว้ ก็กลายเป็นเด็กพิเศษที่ไม่ค่อยปกติ หลังจากเสร็จงานฉลองเก้าอี้เสี่ยอูก็มีปากเสียงกับลุงเรื่องเดิมๆโดยลุงบอกว่าเสี่ยยังไม่พร้อมที่จะรับมอบคทาทองคำและสอนว่าการที่ลุงได้มายืนอยู่ที่จุดนี้ ต้องอาศัยความพยายามและการต่อสู้ดิ้นรนมาโดยตลอด ลุงไม่เคยเล่าให้ใครฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ปริศนาของเมื่อเช้าวันนั้น แต่ทุกครั้งที่ลุงป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล ภาพเหตุการณ์เมื่อเช้าวันนั้น มันจะคอยกลับมาหาลุง ที่ลุงรอดจากความพิจการครั้งนั้นมาได้ก็เพราะคุณอาต่างมารดาที่ชื่อว่าลังสิต หรือเสด็จในกรมที่ลุงเป็นหนี้บุญคุณเขาเป็นอย่างมาก ตอนที่ลุงได้ทำเรื่องร้ายแรงลงไปท่านรังสิตได้ช่วยเหลือลุงให้พ้นคดี ที่ลุงตกเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งจากในและนอกประเทศ ตอนนั้นลุงเครียดมาก หลังจากลุงได้ตำแหน่งไม่กี่เดือน ลุงก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศเพื่อหลบปัญหา ตามคำแนะนำของรังสิต มันเป็นช่วงเวลาที่